สวัสดีหกล้านดวงใจค่ะ จอดจอดโอเคจ้าน้องยา ขอบคุณนะคะ อย่างน้อยก็มาจอด <laughs> ขับรถกินลมชมวิววันนี้ เลิกงานแล้วออกทางนี้นะคะ ทางนี้ก็ทางอ้อมเนาะไม่ค่อยจะเข้าจะมาสักเท่าไหร่ เฮ้ย มัวแต่ชำเลืองข้างซ้ายข้างขวา อาจจะไปเฉียวข้างซ้าย <laughs> มัวแต่ชำเลืองแป๊บหนึ่งก็อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เนาะชำเลืองนิดนึงก็ไม่ได้เนาะเออขับรถต้องมีสติ ขาดสติแล้ว เฉียวเขาได้เนาะชำเลืองข้างทางก็ไม่ได้แต่ชำเลืองหนุ่มๆก็ไม่ได้เด้ <laughs> น้องออนสวัสดีจ้าชำเลืองหนุ่มๆก็ไม่ได้เด้ขับรถอะเฉียว เฉียวกาดเฉียวมีเยอะ <laughs> หนุ่มก็ไม่มีให้มองเด้มองป่า โอ้ยเนาะ แหมถ้าเจอหนุ่มหล่อๆนี่ต้องใส่ต้องจอดแน่นอนเลย ชำเลืองไม่ได้เดินรถเฉียวเขา <laughs> โอ้เนาะชีวิตขอบคุณน้องออนจ้า เลิกงานแล้วอากาศดีดีแต่ว่ามันร้อนแต่ว่ามันออกจะมัวมัวเนาะ เหมือนกับฝนจะตกคืนนี้แหละ ดูสถานการณ์แล้วน่าจะตกคืนนี้ มันดูแบบไม่ ท้องฟ้าไม่สวย คืนนี้คงจะตกนั่นแหละเพราะว่าเดือน เดือนนี้ก็เป็นเดือนหน้าฝนเนาะก็เหมือนเมืองไทยเนี่ยหน้าฝนเมืองไทยนั่นแหละ ขับเร็วก็ไม่ไปไม่ได้รถข้างหน้าเขาไม่เร็ว ได้แค่ห้าสิบ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณน่านค่ะสวัสดีคุณน่านนะคะ ขับรถกินลมชมวิวเลิกงานและกลับบ้านแต่มาทาง มาทางอ้อมมาทางนี้ ขับตั้งนานแล้วเพิ่งเจ็ดนาทีเองจากโรงเรียนมานี่เนาะ วันนี้ไม่เลี้ยวไหนเนาะ ก็จะจะไปเรื่อยๆขับอ้อมกลับบ้าน โรงเรียนสามนะคะ เขามีกล้องจับ ขับเร็วไม่ได้สามสิบสามสิบ มีกล้องตำรวจ ถ้าไม่ถ้ามีป้ายสามสิบแล้วก็ต้องระวัง โรงเรียนนี้ไม่ได้เลยนะสามสิบสามสิบ ขอบคุณหกล้านดวงใจขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจเนาะ น้องออนก็ทักน้องยาน้องยาจอดค่ะน้องยาบอกจอดน้องยางานยุ่ง Morning น้องออนบอก morning ทางนี้ก็ Good evening นะจ๊ะทางนี้ สามโมงครึ่ง เลิกเรียนแล้วขับรถอ้อม